อ่ะ คลิปที่แล้วเลยเราแจกตังค์แฟนเพจน้อยใจ บอกว่าคนดูไม่ได้ตังค์คนไม่ได้ตังค์ไม่ได้ดู
คนดูไม่ได้ตังค์คนไม่ได้ดูถึงได้ตังค์
เออ เออ น้อยใจอ่ะเดี๋ยววันนี้เราจะมาแจกแจกกันเลย ให้เลยห้าร้อยบาท นิดง่ายๆนิดเดียวทำยังไง
ก็เล่นมุกไป
อ่าเล่นมุกทำคลิปเล่นมุกส่งมา inbox นะถ้าถูกใจนะ เดี๋ยวเราจะเอามาร้อยเรียงกันตัดต่อกันเป็นอ่าเป็นคลิปลงในเพจเออถ้าใครได้มีหน้าตัวเองเล่นเล่นมุกอยู่นั้นอ่ะเอาไปเลยห้าร้อย
อืม
เออ
ได้เลยเหรอห้าร้อยง่ายๆอย่างนี้เลยเหรอ
ห้าร้อยสิบรางวัล
ก็คือเปิดซื้อมุกจากลูกเพจ
ซื้อมุกจากลูกเพจเล่นง่ายๆเล่นคนเดียวก็ได้อ่ะยกตัวอย่างเลยไหม
อ่า เอาเลยฮะ
อ่ะเล่นนะเล่นให้ดูทีละคนวันก่อนพยายามข่มตาให้หลับครับตาบอกคุณเล่นเหรอไอสัตว์
เอาไอ้เหี้ยอยู่ๆก็ผลักครูบาไอ้สัตว์อ่ะพระอะไรเป็นคู่แข่งกับพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์พระแนงพระโลพระกาศอื้อ
ไม่อยากเป็นหอมที่เธอเจียวแต่อยากเป็นเจียวให้เธอหอม หัวไหล่ตูดหัวไหล่ตูดหัวหัวหัวฮ่าฮ่า
ผมเป็นลูกครึ่งครับพ่อเป็นกลางแม่เสื้อแดง
พระอะไรสุดยอด พระสมเด็จพระปอกแปดเน้นปอกเก้าเออ
ไม่หล่อจนสาวเหลียวแต่กินก๋วยเตี๋ยวให้สาวเลี้ยง
เฮ้ยทำไมมึงมาสายวะรถกูเสียเป็นไรวะเป็นสะบัดค่าเสียแกหลุด
มีสองคนในร่างเดียวเว้ยเฮ้ยพ่อผมเป็นลูกครึ่งครับพ่อผมอยู่โตเกียวแม่อยู่ร้านลูกชิ้น <laughs> แยกกันไปซื้อจะได้ไม่เสียเวลา
พระอะไรคนเยอะพระบวชพนักงานฮึ่ง
เบื่อแล้วยอดไลค์อยากเป็นยอดรัก
เนี่ยมุกมุกมุกเร็ว
เอาละเอาละวันก่อนไปร้านหมูกระทะมาครับคนเยอะมากเลยอ๋ออร่อยเปล่าครับพม่าแทงกัน <laughs> อ้าวเนี่ยง่ายๆเล่นคนเดียวหรือจะเล่นเป็นคู่ก็ได้นะแบ่งกันคนละสองร้อยห้าสิบอ่ะอ่ะง่ายๆเลย
อืมอ่ายังไง
อ่ะทายมา
พระอะไรมือสั่น
พระร่างทรง
พระคินสัน
พระอะไรนั่งสมาธิแล้วตัวสั่น
พระคินสัน
พระติดเหล้า
อืม
พระอะไรชอบไปหัวหิน
พระอยากไปเที่ยวไง
ผิด พระรามสอง
พระอะไรเล่นตลกเก่งเก่ง
ก็พระรามสอง
พระรามเก้าคาเฟ่
อ่ะพออ่ะประมาณนี้ถ้าใครอยากได้เงินรางวัลเล่นสนุกสนุกนะใครที่สมมุติถ้าใครไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวว่ากันเดี๋ยวมีรางวัลให้เหมือนกัน
จัดมาคนละตับสองตับ
เออส่งหัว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 ไหล่ไหล่ตูดหัวหัวไหล่ตูดหัวอะไรเนี่ยโอ๊ย
หัว
ซ้อมมันซ้อมเสื้อด้วยนะมีเสื้อด้วยนะ
เออเดี๋ยวมีเสื้อมีอะไรแจกให้นะ
อืม
อ่ะมาเล่นสนุกสนุกกันดีกว่าเดี๋ยวมางอนอีกนะ
อ่า
มันขี้งอนแฟนเพจเรา
อะไรนะ อะไรนะหัว
หัวหัว
หัว
ไหล่
แล้วพี่เบิร์ดแล้วพี่เบิร์ดบอกหัวไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว
ตูด หัว หัว
พี่เกดเล่นไง
ได้ได้ได้หัวไหล่
หัว ไม่ใช่เล่นเล่นเล่นมุกต่อยแต่ว่า ตอนหัวเข้าแบบหัว
นี่มึงอธิบายมุกกันให้แฟนเพจดูเลยเหรอ
ได้
เพื่อน
เอามึงเล่นเอามึงเล่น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 
หัว
ไม่ทันหรอกปึ๊บจังหวะนี้มึงอยู่ตรงนี้แล้วเนี่ยกูสอง
เว้ย
มึงจะเล่นอย่างนี้ใช่ไหมเฮียไม่
มุกยาวเหี้ยมุกยาวไม่ไหนเลย
มี มีอธิบาย อยู่อยู่ต่อหน้าเลยดิเฮ้ยส่งมาเล่นด้วยกันสนุกสนุกนะ
เออ
ส่งมาเลย
สนุกสนุกตั้งห้าร้อยบาท
เออ inbox มา
มีเสื้อ มีเสื้อด้วยนะ
ต่อให้เล่นมุกห้าบาทสิบบาทก็ได้ห้าร้อย
เออ
เออ
หรือถ้าใครคิดอะไรไม่ออกก็ไปดูเทปเก่าๆของเราก็ได้
อ่า
ขำๆนะมาเดี๋ยวตัดต่อให้เดี๋ยวใส่ sound ให้ส่งมาก่อนส่งมาก่อน
สวัสดีปีใหม่อีกรอบหนึ่ง
นะสวัสดีปีใหม่เดี๋ยวตังค์ให้เดี๋ยวขี้น้อยใจพวกแฟนเพจเนี่ย